ต่อไปนะครับอันนี้26มากลับมา61ภิกษุรูปใดจงใจปลงชีวิตสัตว์เดรัจฉานต้องอาบัติปาจิตตี เห็นไหมข้อหนึ่งเนี่ยภิกษุนะครับจงใจปลงชีวิตสัตว์ฆ่าสัตว์นะครับจงใจฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องอาบัติปาจิตตี จะสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กนะครับเป็นอาบัติปาจิตตีเหมือนกันหมด ไม่ต่างกัน ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยนะครับกรรมจะเป็นของรุนแรง เพราะต้องใช้ความพยายามมาก อย่างเช่นฆ่า เป็ดฆ่าหมูใช่ไหมฆ่าวัวฆ่าช้างผมมันจะตายไม่ใช่ธรรมดานะ มันต้องทุบโอ้โห เคยเห็นเขาฆ่าหมูไหม เขาทุบหัวแล้วก็มีดเสียบคอใช่ไหมมันจะตายได้นะเขา โอ้ยเขาทุบทุบทุบแล้วก็มีดเสียบคอมันร้องนะเขาดิ้นทุกทรมานกว่าจะตายได้นะยิ่งวัวเนี่ยเขาใช้ไม้ค้อนเลยใช่ไหมค้อนปอนเลยนะทุบหัวนะเขา
บางที่ก็จะเอายางมัด
เขา
แล้วตามเขาให้มันหายใจฝืดๆจะล้ม
เขาใช่เขา
แล้วก็
บางที่โหดไม่โหดเนี่ยนะเขาขังใส่กรงแล้วก็ไปจับถ่วงน้ำเขา โอ้ยโหดจริงๆนะเนี่ยบาปกรรมหนักเลยนะครับแต่ว่าอาบัตินั้นปรับเหมือนกันสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทถ้าไปฆ่าปลาแบบไปดีหมดแต่ว่ากรรมไม่เท่ากัน สัตว์เล็กมดแมลงยุงก็เป็นอกุศลกรรมมันก็ไม่แรงมากใช่ไหมถ้าสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยเป็นบาปหนักนะครับนะเพราะมันต้องใช้ความพยายามเยอะอกุศลมันเกิดเยอะนะกว่ามันจะตายแต่อาบัติก็ปรับเหมือนกัน ฆ่ามนุษย์จะไม่พิสูจน์ฆ่ามนุษย์ต้องอาบัติ อะไรครับ ปาราชิกฆ่ามนุษย์พวกยักษ์พวกผีปีศาจต้องอาบัติถุลใจ ฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องอาบัติปาจิตตีในสิกขาบทนี้ไม่ได้นะมดแมงยุงนะครับนะตะเข็บตะขาบตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้นะครับแล้วบอกว่าแม้แต่ตัวเลือดนะครับหรือแม้แต่ยังเป็นไข่นะขนาดนั้นเลยอย่าว่าเป็นตัวนะครับลูกอ๊อดลูกน้ำนี่ไม่ได้หมดเลยนะ ไปฆ่าไปอะไรมันนะครับไปตีทั้งหมดไม่มีการละเว้นนะครับ จริงๆมันเป็นกรรมด้วยนะ อย่าว่าแต่เรื่องธรรมดาเลยนะครับมันสามารถที่จะให้ผลนะครับนะสามารถให้ผลได้ มีเรื่องของพระเถระรูปหนึ่งเนี่ยจริงๆเรื่องมันมีหลายอย่างนะ ที่ว่าในอดีตชาติท่านเคยเอาแมลงวันนะครับ จุ่มเข้าไปในเปลียงที่ว่าต้มเดือดๆนะ เปียงที่เขาเอาไปต้มนะครับน้ำนมที่มันแปรสภาพกลายเป็นเปียงแล้วนะแล้วเขาไปต้มเดือดๆใช่ไหมท่านจับแมลงวันได้ก็จุ่มลงไปนะครับตอนนั้นเป็นเด็กนะครับขนองสนุกนะจุ่มไปต้มทั้งเป็นนะครับทีนี้ชาติสุดท้ายนะครับท่านก็ถูกต้มนะครับ นะถูกพระราชานี่จับตัวนะครับโดยที่พระราชาเข้าใจผิดว่าภิกษุรูปนี้นะเป็นชู้กับมเหสีของท่าน พระราชาเข้าใจผิดนะก็เลยสั่งทหารให้จับตัวพระนะครับจับลงไปต้มในกระทะน้ำมันเดือดนะครับ นะต้มน้ำมันเดือดเดือดนั้นแล้วพระลงไปนั่งในกระทะนั้นนะครับต้มท่านนะท่านก็พิจารณานะครับสังขารนะพิจารณาอนามรูปยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับในกระทะน้ำมันนั่นแหละนะแล้วก็พิจารณาถึงอดีตกรรมว่าท่านไปทำอะไรมาก็ไปเห็นตรงนี้นะครับตอนนั้นท่านเป็นเด็กอยู่นะ แล้วก็เอาแมลงวันเนี่ยนะครับไปจุ่มนะเป็นเนี่ยนะครับจุ่มไปในเปียงร้อนๆเดือดนะครับให้มันตาย กรรมนั่นนะครับมาตามทันท่าน นะถึงตอนนี้นะครับขณะจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะแล้วก็บรรลุบนกระทะน้ำมันเดือดนะแต่ท่านยังไม่ตายทันทีนะครับมันมีแก้วอินทนิลผุดขึ้นมาก่อนรองรับไว้ท่านไว้ท่านก็นั่งนะครับเปล่งคาถาได้เป็น100คาถานะครับเป็นคาถาสอนธรรมะนะ แล้วก็ท่านก็ปรินิพพานไปในที่สุดนะครับนี่นะเขาก็เรียกคาถานะว่าเตระกะตหคาถานะครับมีเนื้อความดีมากเลยนะครับจะพูดถึงคุณของพระราชาก่อนแล้วคุณของพระรัตนตรัย พูดถึงเกี่ยวกับความตายความเป็นอสุภะการไม่ทำบาปการเจริญเป็นสมณธรรมนะครับเรียกว่าเตระกะตาคาถา ถ้าใครเจอก็หยิบมาอ่านได้เนื้อความเนี่ยโอ้ซาบซึ้งน่าประทับใจมากนะครับเป็นธรรมะที่กินใจนะ เนี่ยพูดถึงเกี่ยวอย่างที่ว่านะครับ อาจจะมีนะในตู้ต่างๆนะครับของผมก็มีเล่มหนึ่ง เรียกว่าเตระกะตาคาถาเนี่ยเห็นไหมขนาดชาติสุดท้ายจะบรรลุเป็นพระอรหันต์และกรรมยังตามทันเลย แม้แต่เล็กแต่น้อยอย่าไปดูถูกเด็ดขาดนะครับแค่แมลงวันตัวเดียวนะเราจะถูกต้มได้แต่นี่มดเราไปตีตายกี่ตัวแล้วเนี่ย ถ้าทางเราก็ใช้ไม้แบตเลยใช่ไหม เพีย บางคนก็เป็นอะไรนะเป็นแสงไฟที่ล่อยุงเข้าไปใช่ไหมครับโอ้โหนี่ยิ่งฆ่าใหญ่นะครับทั้งยุงทั้งแมลงสารพัดใช่ไหมครับเข้าไปตายนะ นั่นนะครับเราจะโดนอะไรเนี่ยไม่ใช่10 ล้อบี้แล้วบี้อีกเนี่ย ไม่ใช่เกิดมาเนี่ยตบยุงตายกี่ตัวหรอถ้าเป็นนรกมันจะถูกแบบเป็นภูเขาใช่ไหมภูเขากลิ้งบดขยี้อย่างนี้นะครับแหลกเหลวตายแล้วผุดขึ้นมาใหม่ แล้วก็บดขยี้อีกนะครับทุกอย่างนี้เรื่อยๆนะเนี่ย ยิ่งทำกับสัตว์ใหญ่ก็ยิ่งมีโทษมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะดูถูกไม่ได้นะครับสัตว์เล็กน้อยอย่าไปดูถูกนะ เอาไปฆ่าเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าอกุศลกรรมบทไง เป็นกรรมที่นำไปสู่อบายภูมิได้หมดเลยนะครับ เรื่องของเรื่องมาจากพระอุทายีนะครับ พระอุทายีที่ว่าลามกนะ อันนี้ท่านเป็นคนที่ไม่ชอบนกกา กาท่านเกลียดมากเขามันชอบร้องหนวกหูเขา กากา มาเป็นฝูงเนี่ยนะโอ้ยร้องแกรำคาญเขาแกไม่ชอบแต่ว่าในตอนเป็นฆราวาสแกเป็นนายขมังธนู นักแม่นธนูเขาแกก็เลยไปหาธนูไม่รู้ไปหามาจากไหนนะแล้วก็ยิงอีกาตายนะเขาแม่นมากเลยนะ พอตายแล้วโอ้ได้เยอะเลยนะเขาแกก็ตัดคอเสียบหลาวประจานเขา อีกาหัวอีกาเรียงเป็นแถวนะครับตับเลยนะ ในเสียบหัวประจานอีกานะครับนี่นะเรื่องก็เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยมีสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับเพราะพระอุทายีฆ่าอีกาแล้วก็เสียบหัวประจานนี่ครับ ดูมันทำอะไรแปลกๆแปลกนะครับ ไม่ได้นะครับ มันเป็นบาปกรรมทุกอย่างนะครับดูถูกไม่ได้เห็นไหมอย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลแม้ตุ่มใหญ่เปิดหงายรับสายชนยังเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันคนพาลสั่งสมบ่มบาปบ่อยทีละน้อยทำไปด้วยใจหลงย่อมเพียบแปร่ด้วยบาปนั้นเป็นมั่นคงบาปย่อมส่งลงนรกตกต่ำเอ่ยเรา เพราะนั้นนะครับต้องเกรงกลัวไว้นะครับเรื่องของบาป เราเป็นพระอยู่ห่างไกลมากแล้วใช่ไหม รักษาระวังรักษาศีลได้เนี่ยสบายแล้วนะครับแต่อดีตมันแก้ไม่ได้แล้วไงใช่ไหมเราพยายามทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ลูกชาวไร่ชาวนาลำบากนะถ้าอยู่บ้านนอกใช่ไหม
อยู่บ้านนอกนี่ต้อง
ดู โอ้ยไม่รู้
หากินตลอด
ค่าอะไรมันไม่เท่าไหร่นะครับ
ใส่เบ็ดใส่ก้างตามหนองนะครับ
เขา อย่างเป็นชาวประมงกับอาจารย์แม็กเนี่ยนะโอ้ชาวประมงฆ่าปลานี่เยอะมากเลยนะ ไม่รู้จะนับยังไงนะคงหลายแสนตัวนะ มาดูองค์นะครับดูองค์เลย หน้า84นะครับสิกขาบทที่61สัญจิจจสิกขาบทว่าด้วยการจงใจปลงชีวิตสัตว์เดรัจฉานอาบัติมีองค์ห้าหนึ่งสัตว์มีชีวิตสองรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตสามมีจิตคิดจะฆ่าสี่มีความพยายามห้าสัตว์นั้นตายเพราะความพยายามนั้นอานาบัติมีหกหนึ่งเข้าใจว่าไม่ใช่สัตว์มีชีวิตสองไม่จงใจฆ่าสามไม่รู้สี่ไม่ประสงค์จะให้ตายห้าวิกลจริตหกอาทิกัมมิกา องค์ห้าคล้ายๆกับปาราชิกเลย เปลี่ยนปาราชิกเนี่ยเป็นมนุษย์ใช่ไหมแต่นี่เป็นสัตว์เดรัจฉานแทน หนึ่งสัตว์มีชีวิตนะครับนะสองเราก็รู้อยู่นะครับว่าเขายังมีชีวิตอยู่สามมีจิตคิดจะฆ่าเรียกว่ากะเจตนาเขาเกิดจิตคิดจะฆ่าแล้ว ถ้ามันแค่นี้มันก็ยังดีใช่ไหมระงับได้แต่นี่มันระงับพยายามต่อเขา พยะโอ้ยกัดเราเจ็บลงเลยใช่ไหมตายคามืออย่างนี้นะสัตว์นั้นตายเพราะความพยายามนั้น ครบองค์ปนาบัติไปตีทันทีนะครับและเป็นอกุศลกรรมบทนำไปเกิดนรกได้เลยนะครับนะ ผมเคยเห็นที่เขาฆ่าสัตว์โหดๆนะอย่างหนึ่งเนี่ย ดูจะอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่เห็นแล้วมันก็น่ากลัว ผลมันก็น่าจะน่ากลัวนะครับเวลาเข้ากาวดักหนูเห็นไหม เข้ากาวไปใส่ถ่านไว้ใช่ไหมครับหนูวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันก็ติดกาวนะ แล้วมันติดทั้งตัวทั้งขนนะครับพยายามดิ้นมันดิ้นไม่ได้นะครับเวลาเข้าไปทิ้งเขาทำไง ทิ้งทั้งถ่านนะ ครับมันก็ต้องตายที่สุดนะครับหรือว่าไปบี้ไปอะไรมันนะเห็นว่าโอ้โห ดู <coughs> แล้วน่าสงสารมากนะครับและคนทำจะต้องชดใช้กรรมขนาดไหนครับหนูวิ่งพอติดกาวไปไหนต่อไม่ได้นะเกิดถ้าแกได้รับผลกรรมนะผมว่าอย่างต่ำสุดนะนี่เราคิดคาดคะเนเองนะก็แปลมันเพิ่งเอามาพาดอย่างนี้นะครับดิ้นไม่ได้อยู่กับที่เลยนะมันก็ทำกับหนูไว้ไงนะครับดิ้นไม่ได้โอ้ยทุกทรมานของร้องไห้นะครับตัวเองทำไว้เองนะว่าใครไม่ได้นะครับอย่างนี้แต่ว่ากรรมความจริงมันไม่ได้ให้แค่นั้นหรอกบางทีแค่อันนั้นเป็นแค่เศษกรรม มันจะให้หนักกว่านั้นนะครับเนี่ยสัตว์รักตัวกลัวตายใช่ไหม พุทธองค์ตรัสไว้นะสัตว์ทั้งหลายย่อมกลัวต่ออาชญา สัตว์ทั้งหลายย่อมสะดุ้งต่ออาชญาสัตว์ทั้งหลายย่อมกลัวตัวความตาย เพราะฉะนั้นบุคคลไม่พึงฆ่าเองไม่พึงใช้ผู้อื่นให้ฆ่าครับนี่นะเหมือนกันนะครับสัตว์เนี่ยยังมีกิเลสใช่ไหมมีความรักตัวกลัวตายเหมือนกันนะครับไม่พึงฆ่าเองไม่ใช้ผู้ไม่พึงใช้ผู้อื่นให้ฆ่า อาณาบัติมี6นะครับ1เข้าใจว่าไม่ใช่สัตว์มีชีวิต เราเข้าใจผิดนะครับมันมีชีวิตนึกว่ามันเป็นสัตว์ไม่มีชีวิตนึกว่ามันตายแล้วใช่ไหม เราก็อะไรเหวี่ยงลงน้ำ <laughs> เกิดว่ามันมีชีวิตนะครับไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในน้ำได้นะ อย่างเงี้ยไม่เป็นนะเขาจะไม่ใช่สัตว์มีชีวิตเราก็เลยเดินเหยียบไปธรรมดานะนึกว่ามันตายแล้วครับ เขาหรือว่าเข้าใจว่ามันเป็นเศษเป็นอะไรอย่างอื่นใช่ไหมมันติดในโถส้วมก็เลยน้ำลาดส่งไปเลยนะครับอย่างนี้นะ เนี่ยเข้าใจว่าไม่ใช่สัตว์มีชีวิตมันไม่ได้องค์ใช่ไหมมันต้องมีองค์ครบห้านะครับสองไม่จงใจฆ่านะครับเราเดินไปตามปกติไปเหยียบมดเหยียบแมงตายเราไม่รู้เราไม่เห็นนะ ธรรมชาติของมันเราไม่รู้ใช่ไหมเขา <coughs> ไม่จงใจฆ่าไม่เป็นอาบัตินะครับไม่เป็นกรรมด้วยนะ บางคนบอกไม่ได้นะถ้าไม่จงใจฆ่าก็เป็นกรรม ไม่จงใจมันจะเป็นกรรมได้ไงเพราะกรรมอยู่ที่ความจงใจนะครับเนี่ยองค์มันต้องมีข้อสามมันจะไม่ให้มีข้อสามเนี่ยนะมีจิตคิดจะฆ่าแล้ววัฏกะจิตนา นี่เราไม่รู้เลยใช่ไหม มันมีโอกาสเอาได้เยอะมากที่ไม่เหยียบมดเหยียบแมงตายใช่ไหม นี่เราไม่ได้ตั้งใจนะถ้าตั้งใจโดนเลยนะครับตั้งใจโดนเลยแต่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างพวกศาสนาเชนนะถือว่าไม่ตั้งใจก็เป็นบาป เห็นไหมที่พวกชีเปลือยเคยดูสารคดีนะ เวลาเดินไปไหนเขาก็ต้องมีไม้กวาดอันหนึ่งใช่ไหมกวาดนำหน้า กลัวจะเหยียบมดเหยียบแมงตายนะครับถือว่าไม่รู้ไม่ตั้งใจก็เป็นบาป เนี่ยนะครับไม่จงใจฆ่าไม่เป็นอาบัติไม่บาปไม่อะไรเลยนะครับเพราะความคิดจะฆ่าไม่มีไม่รู้นะครับนะ ไม่จงใจฆ่ากับไม่รู้นี่ยังไงมันต่างกันยังไงนะครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับอย่างเวลายุงมากัดเราแล้วเราลืมว่าเราเป็นพระเราตบ
โอ้ย
ปาจิตตี
ปาจิตตีอยู่นี่นะครับ
ดีเนาะ
ใช่ครับ
ลืมบางทีลืมเผลอตัวลืมว่าเป็นพระแล้วตบ
โอ้ย
ไอ้เนี่ย
จะเป็นพระเป็นโยมต้องรักษาศีลทั้งนั้นโยมก็ผิดศีลข้อที่หนึ่งใช่ไหมครับ
เลือดเต็มมือเลยนะ
ตอนผมเป็นโยมผมชอบตบยุงครับ
อ๋อครับต่อไปต้องสำรวมระวังให้ดีครับนะให้สมณะสัญญาตั้งขึ้นเยอะๆนะ ครับเกิดใครทำให้บ่อยๆอย่างเงี้ยน่าจะรักษาศีลมันคุ้นชินอ่ะต่อไปในความงดเว้นมันก็จะคุ้นเขาพออยู่มาปุ๊บมันก็จะเว้นได้เลยนะมันก็จะไม่ทำของมันเองครับ เนี่ยนะไม่จงใจฆ่าไม่รู้นะครับ เราไม่รู้นะครับว่ายังไง ทำอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้สัตว์ตายนะครับบางคนไม่รู้เลยนะ ก็เอาลูกน้ำไปปล่อยนะครับปล่อยไหนปล่อยในสระที่มีปลา ท่านก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้นะครับก็นึกมันเป็นสัตว์น้ำมันจะอยู่น้ำไม่สบายใช่ไหมแต่หารู้ไหมว่าในน้ำมันมีปลา แล้วปลาพวกกินไอ้ลูกน้ำก็มีใช่ไหม หรือปล่อยในสระที่มี ไม่รู้ว่าอันนี้นึกตัวอย่างได้นะ อาจารย์ท่านหนึ่งถ้าไม่รู้นะครับเต่ามันจะมีเต่าเป็นเขาเรียกว่าเต่าภูเขา เต่าภูเขาเนี่ยเขามาลงน้ำไม่ได้ มันจะไต่ไปตามไหลตามเขาอย่างเดียวนะครับถ้าลงน้ำมันจะตายเลยนะครับพวกนี้ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ทีนี้มีโยมนะถ้าก็ไปเจอว่ามันเดินไปตามถนนไต่ขึ้นเขานะครับถ้าก็ไปจับมาได้นะจะเอาไปปล่อยนะครับเห็นหน้าสงมันสงสารนะเลยปล่อยลงน้ำ เต่าภูเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะครับลงน้ำไม่ได้ พอวันต่อมานะครับนะรู้สึกจะวันหรือ2-3 วันนี่แหละนะครับเป็นขึ้นอืดนะครับอืดป่องขึ้นมาเลยนะเป็นเต่าขึ้นอืดเลยนะครับอันนี้ไม่รู้นะครับเขาเรียกว่าไม่รู้นะสงสัยจะเป็นวิบากกรรมของเต่านะครับ
หวังดี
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 เราดูให้ดีนะว่าเต่าที่เราจะไปปล่อยมันเป็นเต่าภูเขาหรือว่าเต่าที่ในน้ำนะครับถ้าเต่าภูเขาเนี่ยมันจะพิเศษในเวลามันเดินเนี่ยมันจะยกกระดองขึ้นนะครับมันจะยืดกระดองขึ้นแล้วค่อยเดินนะมันจะไม่เหมือนกับเต่าทั่วไป ถ้าเต่าทั่วไปมันก็จะเดินคลานไปตามปกติใช่ไหมครับ
เขาจะอยู่ตามกอไผ่ตามใต้ใบไม้
นะ เขาเลยเพราะว่าที่เคยอยู่ที่ว่าเขาสนามชัยมีไงก็เป็นภูเขานะครับจะมีเต่าภูเขาอยู่นะ มีคนไม่รู้ก็ดันไปปล่อยน้ำ มันต้องอยู่ในป่าในเขาไอ้เต่าอย่างนั้นนะนะครับ อย่างนี้ไม่ประสงค์จะให้ตายนะครับ เป็นยังไงล่าประสงค์จะรักษานะครับก็เลยฉีดยาไอ้แก้ขี้เรื้อนให้หมานะครับพอดีผสมสูตรแรงไป หมาตายอย่างเงี้ยนะสมมตินะครับเราประสงค์จะให้มันรอดใช่ไหมให้มันหายโรคนะครับแต่ว่าเราอาจจะทำไม่เป็นนะครับทำไม่เป็นหรือว่าฉีดเยอะไปเราไม่ได้จงใจนะครับประสงค์จะรักษาแต่มันตายอันนี้ว่าไม่ประสงค์จะให้ตายวิกลจริตอาทิกัมมิกะครับไม่ต้องอาบัติแรงนะครับ มันก็มีที่เรียนในพระวินัยเนี่ย ประสงค์จะทำยาช่วยโยมโยมไม่สบาย ที่สุดก็เป็นหมอยาซะเองนะครับแต่ท่านปรุงยาแล้วก็มันแรงไปหน่อยนะครับมันก็เลยให้คนกินตายเลยนะไม่เป็นปาราชิกนะครับ นะเพราะว่าท่านประสงค์จะช่วยจะรักษาโรคนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ชำนาญอย่างนี้นะผมไปปรุงแล้วไปทำดันให้บุคคลนั้นตายสัตว์นั้นตายไม่ปาราชิกไม่ปาจิตตีแต่ว่าถ้าทำยาให้โยมมันจะปะอาบัติทุกกฎ
อันนี้
เกี่ยวกับอเนสนาครับ
โยมสั่งให้ทำหรือ
ใช่โยมสั่งโยมอุปถากนะครับมาขอร้องพระคุณเจ้าโอ้โยมไม่ค่อยสบายอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าลูกเขาไม่สบายอย่างเงี้ยเขาคิดว่าภิกษุก็ต้องหนึ่งต้องรู้มนต์ มีมนต์ขลังมียาดีใช่ไหมเราญาติโยมเป็นอะไรขึ้นมาต้องเอาผ้าเป็นที่พึ่งของเขาเกิดผีเข้าโรคภัยไข้เจ็บอะไรเบียดเบียนเนี่ยพระจะต้องรู้ได้หมดช่วยเหลือได้หมดนะครับพระท่านก็รู้นะครับจริงบ้างไม่จริงบ้าง <laughs> ก็เลยไปทำยานะครับผสมมาสู่แล้วไปให้โยมกินนะเดินนานๆตายเขาอย่างนี้นะ นั่นก็เลยไม่เป็นปาราชิกแต่ว่าเป็นอาบัติทุกกฎ เพราะว่าเขาเรียกว่าเวชกรรมนะครับทำตัวเป็นหมอยารักษาโรคไม่ได้นะครับ